สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ A นะครับ Mazda อุบลพิจิตรเพชรครับตัวนี้นะครับด้านหลังของ SCA นะครับตัวนี้จะเป็น New Mazda CX-3 นะครับซึ่งเป็นรุ่นท็อปนะครับ Comfort A จะพามาดูสีนะครับ Platinum Quartz นะครับซึ่งอยู่ในตัวใหม่ของรถ Mazda CX-3 ปี 2022 นะครับซึ่งในรายละเอียดความแตกต่างในรุ่นนี้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญมาดูเลยครับซึ่งในตัว Comfort นะครับปี 2022 นี้นะครับ Comfort นี้จะเป็นตัวท็อปแล้วนะครับก็จะมากับพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดนะครับแล้วก็จะมีกล้อง 360 องศานะครับด้านล่างนะครับตัวนี้จะออกแบบมามีไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็จะเป็น ตัวโครเมียมนะครับกันชนซึ่งตัดกับสีดำนะครับซึ่งเข้ากับตัวรถเลยเรามาดูด้านข้างครับในตัว Comfort นี้นะครับที่เห็นได้เด่นชัดเลยจะเป็นขอบล้ออัลลอย 18 นะครับ 18 นิ้วเลยนะครับตัวนี้เลยนะครับ ด้านข้างอีกนะครับจะเป็น เส้น โครเมียมนะครับซึ่งตัวนี้ตัดกับสีดำด้านล่างนะครับจะทำให้ดูรถดูมีมิติสวยงามมากนะครับ ด้านท้ายครับ ท้ายตัวนี้จะเป็นไฟ LED นะครับในแบบฉบับของ Mazda นะครับเวลาที่เหยียบเบรกนะครับก็จะเห็นเป็นรูปนะครับซึ่งมีลายเส้นที่สวยงามนะครับโลโก้ด้านหลังก็จะเป็นตัว CX-3 แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น Skyactiv G นะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซิน มาดูด้านท้ายครับ ภายในของเรานะครับก็จะมี กล้องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล้องหลังนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด4ตัว นะครับ พิเศษนะครับในรุ่น ตัว CX-3 นะครับยังมียางอะไหล่มาให้เหมือนเดิมนะครับ ครับในแผงประตูของรถตัว CX-3 Comfort นี้นะครับด้านข้างก็จะเป็นหนังกลับนะครับแล้วก็จะมีเส้นลายตะเข็บเย็บ นะครับ2คู่นะครับแล้วก็ตัวที่ปรับกระจกจะเป็นตัวแคปล่านะครับ ในส่วนของเบาะนั่งนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับมีตรงเป็นรูๆครับระบายอากาศได้ดีครับเวลาที่มันร้อนๆนี้นะครับเบาะไฟฟ้านะครับคนขับปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับและยังสามารถเซตค่าเบาะได้นะครับถึง2ตำแหน่งเลยนะครับซึ่งภายในรถนะครับตัว Comfort นะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวเปิดซันรูฟนะครับในรุ่น Comfort แล้วก็เวลาปิดครับ ครับและพิเศษมากกว่านั้นนะครับ จะมี Wireless Charger ครับมีให้ทุกรุ่นเลยนะครับ ใช้งานง่ายมากเลยครับ เพียงแค่ระวัง นะครับ ตัวนี้ก็จะชาร์จให้เลย แต่เข้ามานั่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับ เว้นระยะให้กับเข่าของเรานะครับ ซึ่ง A นะครับสูง 175 นะครับ ตัว ด้านบนนะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณ 1 ฝ่ามือ ยังเหลืออยู่ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ ก็นั่งได้สบายครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีตัวพนักพิงแขนนะครับ ให้นะครับ แล้วก็เป็นล็อกไว้ให้เลยนะครับ เปิดขึ้นมาจะมีที่วางแก้วให้สำหรับ2ท่านเลย อ๋อดูหรูหรามากเลยครับผม ครับเป็นไงกันบ้างครับ บอกเลยนะครับว่าคุ้มค่ามากสำหรับ New Mazda CX-3 นะครับรุ่น Comfort นะครับกับราคาเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ออปชันที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เหลือล้นนะครับ สำหรับ crossover ที่ใครหลาย ๆ คนที่กำลังสนใจอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้นะครับสำหรับแคมเปญนะครับในรุ่นของ CX-3 นะครับ ดอกเบี้ยต่ำสุดนะครับ 1.33% นะครับ แล้วก็จะมีประกันภัยชั้น1นะครับ Mazda Premium Insurance ให้ด้วยนะครับ 1 ปีนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากติดตามผลงานนะครับ ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับ หรือว่าจะเป็นYouTube นะครับ Mazda อุบลพิจิตรเพชรนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ เลือก Mazda เลือกพิจิตรเพชรครับผม สวัสดีครับ